สมาธิภาวนา คือการทำจิตนั่นแหละฝึกฝนอบรมจิต ให้คิดตามที่เราอยากให้มันคิด คิดอะไรที่มันดี คิดอะไรที่มันไม่ดีก็อย่าคิด คิดแต่สิ่งที่มันดีคำว่าดีก็คือนำความสุขมาให้จิต คิดแล้วจิตคิดแล้วจิตมีความสุข เรียกว่าดี จิตคิดแล้วมันวุ่นมันวายมันทุกข์ ถือว่าชั่ว ให้คิดแต่สิ่งที่มันดีคือไม่วุ่นวายไม่ทุกข์นั่น ถ้าคิดแล้วทุกข์มันชั่ว อย่าคิด ฝึกอย่างนี้แหละฝึกคิดในสิ่งที่ควร คิด มาฝึกว่าอะไรคิดได้คิดไม่ได้ เรียกว่าภาวนาหรือว่าสมาธิหรือว่าฌาน ฌานก็คือว่าให้คิดอย่างนี้อย่างนี้เพ่งอยู่ตรงนี้นะอย่าเพ่งไปที่อื่น คำว่าคิดไปก็คือเพ่งไปนั่นแหละ เพ่งวิญญาณนี่มันแวบไปวิญญาณหรือว่าจิตนี่จิตวิญญาณนี่มันแวบไปทางอื่นไปแล้ว เอามาไว้ที่ลมนั่งตั้งกายให้ตรงนั่ง มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง นั่งสมาธิ หลับตานอกลืมตาใน เหลือบตากลับมาตรวจดูกายนี้มันตรงหรือยังไม่ตรงจัดให้ตรงไม่ดีจัดให้ดีไม่เข้าที่จัดให้เข้าที่ ไม่สบายจัดให้สบาย เอาตาที่หลับแล้วนะเพ่งกลับคืนมา อย่าลืมตาดูมันไม่เห็นกายเรา มันตรงหรือไม่ตรงมันไม่เห็นหรอกถ้าลืมตาดูหลับตาดูมันจะเห็น ตรงไม่ตรง จัดระเบียบร่างกายให้ดี นั่งเหมือนพระพุทธรูปนั่ง ตั้งกายให้ตรง มือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง บอกให้ตรงให้ตรงผันยังเล็งเซ็งมันสิได้บ่ได้เดิน มันไม่ตรงนะมันตรงก็เรียกว่าตรงนะ ตั้งกายให้ตรง ตรวจดูตรงไหมถ้าไม่ตรงก็จัดใหม่จัดให้มันตรงไม่ดีจัดให้ดีไม่เข้าที่จัดให้เข้าที่ไม่สบายจัดให้สบาย จัดระเบียบร่างกายดีๆแล้วจัดระเบียบของจิต สำคัญที่สุดบัดจัดระเบียบของจิตที่เลย ว่าจะเอาไปไว้ตรงไหนจิตนี่จะให้มันอยู่ตรงไหน การจัดระเบียบของจิตนี่เรียกว่า จิตตสังขารแล้วก็เป็นมโนกรรม การจัดระเบียบร่างกายเรียกว่ากายสังขารแล้วก็เป็นกายกรรม กรรมก็เกิดขณะนี้แหละ สังขารก็เกิดขณะนี้แหละถ้ารู้มันมันก็เห็นละสิสังขาร ถ้าไม่รู้มันก็ไม่เห็นเลยสังขารทั้งที่สังขารมันก็ทำงานของมันอยู่นั่นแหละ แต่ไม่เห็นกรรมก็เกิดอยู่เลยแต่ไม่เห็นกรรม ถ้าเห็นมันก็เห็นละสินี่แหละกรรม นี่แหละสังขาร จัดระเบียบจิตใหม่ อย่าให้มันสเปะสปะไปทั่ว เดี๋ยวแวบตรงนั้นเดี๋ยวแวบตรงนี้ไม่เอาให้เอาที่ไหนให้อยู่ตรงนั้นจะอยู่ที่ไหนให้อยู่ตรงนั้น ให้อยู่ที่ลมก็อยู่ที่ลมเพ่งไว้ที่ลมหายใจเอาตาที่หลับแล้วเพ่งไว้ที่ลม ที่ปลายจมูกก็ได้ที่ชานจมูกก็ได้ หายใจเข้ามันสัมผัสเย็นๆหายใจออกเย็นๆ จ้องอยู่ตรงนั้นอย่าเพ่งไปที่อื่นถ้าเพ่งไปที่อื่นก็เอากลับคืนมา แวบสติรู้เท่าทันถ้าแวบไปทางอื่นเอามาไว้ที่จมูกคือเก่าเลยดูลมมาดูลมให้มันเห็นลมหายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาทีรู้ทุกเสี้ยววินาที รู้ทุกเสี้ยวของเสี้ยววินาทีมาจ้องอยู่ที่ลม มาเพ่งอยู่ที่ลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้หายใจออกก็รู้รู้อยู่นั่นแหละ รู้ลมหายใจเข้าออก จ้องอยู่ที่ลมอย่าเพ่งที่อื่นให้เพ่งไว้ที่ลม หายใจเข้ารู้หายใจออกรู้รู้ทุกเวลารู้ทุกนาทีรู้ทุกวินาทีรู้ทุกเสี้ยว วินาทีเสี้ยวของเสี้ยววินาทีต้นลมก็รู้ว่าอยู่ต้นลมกลางลมก็รู้ว่ากลางลมสุดลมก็รู้ว่ามันสุดแล้ว หายใจออกเริ่มขึ้นก็ต้นลมกลางลมปลายลมสุดแล้วก็เริ่มหายใจเข้าใหม่ หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ามันยาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาวถ้าหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่ามันสั้นหายใจออกสั้นก็รู้ว่ามันสั้นแต่ถ้ามันสั้นรู้ว่าสั้นยาวรู้ว่ายาว หายใจเข้ากับหายใจออกอันไหนมันสั้นมันยาวก็รู้เท่าทันเรียกว่าสติสัพพัญญะ สัพพัญญะ รู้ลมว่าหายใจสั้นหายใจยาวด้วยเลย หายใจเข้าหรือหายใจออกเรียกว่าสัพพัญญะ สติถ้ามันหนีจากลมปุ๊บก็รู้เท่าทันเรียกว่าสติอะไร หายใจสั้นก็รู้ว่าหายใจสั้นหายใจยาวก็รู้หายใจยาวหายใจเข้าก็รู้หายใจเข้าหายใจออกก็รู้หายใจออกดีสัพพัญญะ ถ้ามันแวบหนีจากตรงนี้รู้เท่าทันเลยว่าสติหนีไปอีกแล้ว ควบคุมจิตไว้เรียกว่าสติ รู้เท่าทันลมว่าลมเป็นอย่างไรเรียกว่าสัพพัญญะ เมื่อใดเอาจิตมา ดูที่ลมหายใจเข้าออกก็เป็นสัพพัญญะ รู้ลม ถ้าใครรู้จักสติรู้จักสัพพัญญะก็จะรู้จักสังขาร เนี่ยรู้จักกายสังขารวจีสังขารจิตตสังขาร ถ้าใครมีสติสัพพัญญะมันจะรู้ เพราะสังขารกับสติ มันก็อันเดียวกันนั่นแหละสติก็คือสังขารนั่นเอง ผู้ควบคุมจิตไปแล้วรู้ทันแน่อย่าไป เนี่ยว่าตัวสังขารเลยเด้อ คืนมาสิบอกนั่นแหละ เอาจิตคืนมาคือเก่าเรียกว่ากรรมเลยได้บ่ เวลามันไปเลยรู้เท่าทันเลยพยายามคืนมาสิตัวที่บอกว่าเอาคืนมาสิ มาอยู่ที่ลมสิเรียกว่าสังขาร พอเอามาตั้งไว้ที่ลมจริงๆเลยบัดนี้ก็เพ่งจ่ออยู่ที่ลมเลยพอบอกแล้วมันทำตามเรียกว่ากรรม ขณะที่บอกเป็นสังขารขณะที่ทำก็เป็นกรรม มันสำเร็จรูปกลายเป็นกรรม ตัวควบคุม ตัวพยายามเป็นสังขาร พอทำสำเร็จก็เป็นกรรม นี่แหละ สัพพัญญะ เอามาไว้ที่กาย เอามาไว้ที่ลมเมื่อมันลมปรากฏเห็นลมปรากฏอยู่เกิดขึ้นเป็นกรรมเลยนะ เป็นมโนกรรมเลยมาดูที่ลม ส่วนกายสังขารนั้น นี่เวลาเรามาควบคุม ถ้าเราดูเฉยๆยังไม่เป็นกายสังขาร กายสังขารมันจะเกิด เวลาเราตั้งใจหายใจหายใจออกยาวๆตั้งใจให้มันยาวๆเดี๋ยวสังขาร แล้วก็เป็นกรรมด้วย มันอยู่ติดกันนะสังขารกับกรรมนะมันใกล้กันมากแต่มันก็คนละช่วง คนละตอนกัน สังขารกับกรรม เมื่อใดเราดูลมเป็น ควบคุมจิตเป็นมันจะเห็นหมดนั่นแหละ เมื่อใดมันเป็นฌานขึ้นมาแล้วมันจะเห็นหมดเลยเพราะมันอยู่ในฌานนี้หมดเลย กรรมก็ตาม สังขารก็อยู่ตรงนี้ อนิจจังทุกขังอนัตตาก็อยู่ตรงนี้ ขันธ์ห้าก็อยู่ตรงนี้ จะเห็นหมดทุกอย่างวิปัสสนามันจะค่อยๆเกิด เมื่อใดมันเป็นฌานนะ จะว่าทำจนจิตมันนิ่งจนมันสงบจนมันเป็นฌาน เพ่งอยู่ที่ลมนั่นแหละมีสติควบคุมจิตไว้มีสัพพะ รู้ เท่าทัน